มาเกมนี้หลายๆคนก็เชื่อว่าไม่เคยเล่นเหมือนกันนะมันเป็นเกมเก่าระดับตำนานนะแต่ผมว่าหลายๆคนคงเคยผ่านสนามรบมาแล้วนะตกดำกันเป็นแถวกันหมดนะเอาวันนี้เกมอาแปะ Caishen Win นะทุนมาที่ 5,000 ผมแบบว่า เราจะซื้อ free spin แมวดีกว่าเรา auto ดีกว่าเนาะไม่ซื้อ free spin แล้วกันนะ bet สดๆก่อนแล้วกันนะ auto spin 10 ครั้ง bet 40 พอทุนมาไม่เยอะมากเราคลิปที่แล้วเรา bet เนาะ bet หนักไปแล้วนะคลิปนี้เรา bet น้อยบ้างเกมนี้ก็คือมัน feature มันเด่นอยู่ที่ free spin นะมันมีการคูณ 20 เกิดขึ้นเดี๋ยวว่าไอ้ตกดำอะไรนั่นเป็นยังไงคืออะไรหลายๆคนอาจจะไม่เคยเล่นไม่เคยเจอเดี๋ยวว่าเล่นให้ดูแล้วกันอุ๊ย scatter มา3ตัวตัวที่4มาหรือเปล่าได้ลุ้นอีกแถวหนึ่งฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับลงตรง channel ด้วยตัวหนึ่งอุ้ยจะไม่มาจริงเหรอเอ้ยได้ลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ 3-4 ช่องกูก็ลุ้นเพราะว่ามันมีโอกาสปุ๊บเอาประทัดไปต่อยังได้ลุ้นอยู่ยังได้ลุ้นอยู่ถ้า scatter มานี่คือเฮ้พร้อมๆกันเลยนะผมบอกก่อน โอ้โหอ่ะเองไปอยู่เอาได้ลุ้นอยู่เอา นั่งลุ้น scatter กันเฮ้ยเข้าด้วย เข้าสู่ feature free spin เนี่ยมาถึงมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ8คูณ8ด้านบนนี่คือจำนวนหมุนด้านล่างคือตัวคูณต้องกดเป็นการสุ่มนะถ้าสีดำๆตกลงที่เข็มสีม่วงนี่คือมันจะแตกแล้วเราจะเสียฟรีอุ้ยเกือบโอ้ยคูณ10ก่อนคูณ10ก่อนเอาคูณ10ก่อนนะ ไปต่อลุ้นกันต่อนะเอาแบบว่า8คูณ8มันน้อยไปเกือบถ้าตกสีดำคือ free spin จะหายไปเลยคือเสียฟรีนั่นเองแต่ว่าในความเสี่ยงนั้นมันมีโอกาสเพิ่มคูณจำนวนมหาศาลเห็นไหมจากคูณ8ไปคูณ20มันคูณเยอะขึ้นมากนะตอนนี้คูณ14เราไปต่อดีไปวะไป เดี๋ยวตกดำแล้วลูก หยุดนั่นแหละตอนนี้คูณ16แล้วคูณ16แล้วไปต่อมาดูกันต่อนะว่าจะเป็นยังไงนะหลายๆคนไม่เคยผ่าน moment นี้หรอกโอ้โหบางครั้งซื้อ free spin แม่ง 7,500 ซื้อ free spin ทีหนึ่ง 8,000 10,000ตกดำทีหนึ่งโอ้โหน้ำตาแทบแตก คูณ20ไปแล้วเอาดิเอาเอาดิเอาข้างบนสักหน่อยดีไหมเนาะไปข้างบนนี่คือตัวจำนวนหมุนนะจำนวน free spin นั่นเองตอนนี้อยู่ที่8หมุนกับคูณ20มาแล้ว10หมุน อุ้ยโคตรกลัวถ้าตกขึ้นมานี่คือคูณ20เสียฟรีนะตอนนี้มันคูณ20ด้วยอย่าตกเลยไปพอก่อนพอก่อนอย่าเพิ่งหยุดได้แหละดีแล้วเอาตอนนี้พอ12คูณ20กดสตาร์ทถ้าแบบว่าตัวจริงนี่คือเขา20คูณ20นะแต่ว่ามันตกดำมันกลัวไงเอาเท่านี้พอเราได้คูณ20มาแล้วจำนวนหมุนอาจจะไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นหรอกมั้งมาดูกันคูณ20พลังของการคูณ20 3,800ไปดีเอา นี่ bet 40ก่อน bet 40เด้อ อะไรจะขนาดนั้นดูดิมาถึงเข้า free spin โบ๊ะบะไปแล้วนะแล้วก็แบบร่อดอกใหญ่ๆแบบนี้ super mega win 4,080 บาทแล้ว combo นี้ไปเอาเรื่องไหมล่ะนี่ไงหลายๆคนไม่เคยเล่นเกมนี้ใครงบน้อยเกมนี้แนะนำว่า จริงๆแนะนำว่าไม่ควรเล่นนะเกมนี้ถ้าใครแบบงบแบบ100 200นะไม่แนะนำจริงนะเพราะว่าถ้ามันตกดำทีนึงคือมันแบบจบเฮเลยอ่ะในจากประสบการณ์อ่ะถ้าแบบว่าใครมีงบถึงซื้อ free spin ได้หลายๆรอบหน่อยก็อาจจะดีนะ แต่ว่าถ้าใครงบน้อยมาปั่นเน้นเข้า free spin ก็อาจจะได้แหละมั้งแต่ผมไม่ค่อยแนะนำว่ะ ยิ่งผมเคยมาก่อนนะเอาจริงอะ free spin ปุ๊บเราไม่มีใครจะไปกด8คูณ8อะจริงผมว่าน้อยเอาจริงแม่งก็ลุ้นกันหมดแหละเนี่ยดูเงินรางวัลมันไหลไปเด้คูณ20อะมันคือพลังของการคูณ20นี่ไงเรา7,700โอ้โห bet 40ล่อเป็นหมื่น bet 40นะเนี่ยนะรอเป็นหมื่นขนาดนี้นะไม่น่าเชื่อเหมือนกันสุดจัดประบอกจริงๆเลยว่าโอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องแตกจริงๆแม่เจ้าประคุณลุนช่องเอาจัดเห็นไหมล่ะตอนนี้12,000เข้าไปให้แล้วนะไม่ธรรมดาโอ้โหเงินรางวัล total win 12,000 บาทจากการ bet 40เท่าไหร่ก็คิดกันเอาแล้วกันว่ากี่เท่าจากยอด bet เดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วกันนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ตอนนี้คือจากทุน 5,000 มาเป็น 17,000กำไรเป็น 12,000อ่ะ เราต้องทำการเพิ่มยอด bet หน่อยละป่ะจังหวะนี้นะ เราเอานี่เลย400เยอะไปบอกว่าเราไม่เท่าไหร่หรอก30 ครั้งไป
Okay.
หรือ10ดี30เลยจอดสตาร์ทไป มาดูกันว่าจากทุน 5,000 จะไปได้เท่าไหร่ขอถึงสัก 20,000 30,000 ก็เอาแล้วนะวันนี้ นี่แล้วก็มี feature นี้ด้วยลืมพูด มันจะเป็นตัวอาแปะจะเป็นตัวอาแปะแล้วก็เวลามันแตกมันจะแปลงร่างเป็นตัว Y ที่เชื่อมกับอะไรก็ได้ยกเว้นตัว scatter นะมันก็เพิ่มโอกาสแตกไปอีกนี่ยังไม่เจออาแปะนอนนะข้างบนแถวด้านบนเห็นไหมนะอาแปะนอนพูดถึงอาแปะนอนมันมาอาแปะ 3,960 บาทโอ้โหถ้านี่ยังตัวไม่แพงนะถ้ามันเชื่อมกับประทัดเชื่อมกับชิงอะไรเงี้ยโอ้โห ยิ่งมาตอน20คูณ20อะมือเอ้ยแบบดอกใหญ่ๆอะโอ้โหเต็มคาราเบลผมบอกจริง หลายๆคนไม่เคยไงผมผ่านมาแล้วนะเคยเห็นมาก่อน โอ้โห แบบสุดจัดอะจริงไม่น่าเชื่อแบบตอนนั้นอะ แบบอะไรมันจะขนาดนั้นนะวะหน้าวายมาอีกสองตัวเฮนชินแปลงร่างไปมาเด โอ้โหตัวชิงขาดแถวสองถ้าชิงมานี่จะดีกว่านี้นะ หรือคลิปนี้เราเอาแค่นี้พอเราได้กำไรมาแล้วเราตัดไปแบบสวยๆแล้วเราก็ลงดีกว่าเราไปเล่นต่อเองอะไรเงี้ยเผื่อแบบเสียแล้วหน้าแหกไง <laughs> เราได้ตังค์แล้วกันเราหยุดแล้วเราก็โชว์คลิปแค่นี้พอเอาอย่างนั้นไป ไม่เอาดีกว่าเราไปต่อฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับลงต๋ง Channel กันด้วยเด้อแบบว่าอยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เดี๋ยวถ้าเล่นได้จะเล่นให้ดู อะไรที่แบบเคยเล่นแล้วอะไรเงี้ยจะเล่นให้ดู ค่าย PG นี่คือแบบได้เลยอะเกมอะไรก็ได้นะค่าย PG อะแต่เกมเก่าๆอย่าเก่ามากนะแบบเล่นไม่เคยเล่นบางเกมก็ไม่เคยเล่นจริงนะเก่าเกิน ผมไม่ได้แบบยุคแรกขนาดนั้นนะบางเกมก็ไม่เคยเล่นจริงๆก็ไม่กล้าเล่นด้วยบางเกมมันก็ไม่น่าเล่นภาพไม่สวยอะไรเงี้ย จริงๆนะ มาดูกันตอนนี้ จาก 20,000 กว่า เหลือ 10,000 กว่าไปแล้ว bet 400เงียบกริบ อาแปะนอนก็ไม่เข้าโอ้โหมันเริ่มไม่ใช่แล้วนะตอนนี้ตอนเมื่อกี้นี่เราไปเท่าไหร่อ่ะ20,000กว่าไปแล้ว24,000 25,000มันคือชิบหายแล้ว26,000เลยป่ะตอนแรกอ่ะตอนนี้14,000แล้วโอ้โห เนี่ยรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เนี่ยพูดเกือบทุกคลิปเลยเนี่ยประโยคเนี้ยหยุดซะก็ดีถูกไหมไป2,800อยู่ที่16,000ประทัดโอ้โหขาดแถว3ตัวหนึ่ง อยู่ที่16,000เอางี้ถ้ากลับไป26,000ได้หรือ30,000ได้เลยก็ดีก็เราพอนะแต่ถ้าอันเนี้ยเหลือ10,000เราหยุดดีกว่าไหมเรากำไรมาแล้วอะถูกไหม จะไปคืนมันเพื่ออะไรอะ เนี่ยคืนไปเยอะด้วยเนี่ย เหลือ15,000แล้วเนี่ย bet 400ด้วย bet แพงสุดเลยนะเนี่ย โอ้โหไอ้แปะไอ้แปะมึงเกินไปแล้วนะ โอ้ free spin ไม่มาถ้ามาอีกรอบนึงก็ bet 400แล้วคูณ20ได้นะโอ้โหพังงาด มาดูกันต่อตอนนี้มาลุ้นกันลุ้นไปพร้อมๆกันลุ้นเยี่ยวเหนียวไปไอ้แปะนอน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 โอ้โห2,600ตัวถูกก็ดีถ้าเป็นกบเนี่ยโอ้โหบันเทิงโอ้โห scatter มา3ตัวด้วยตัวที่4ไม่เข้าไม่ตบลงมาละลูก เอแถวแรกมานี่ก็บันเทิงแล้วเมื่อกี้ไม่มาเฉยเลย มาหน่อยเถอะโอ้โหเมื่อกี้ล่อไปเยอะแล้วโอ้โหเรา ถ้าเรากลับไปเท่าเดิมได้เราพอดีกว่าถ้า20,000กว่า30,000อะไรเงี้ยหยุดดีกว่าเนาะ แต่ไม่เสี่ยงแปะมาแล้วแปะมาไวแปะมาไวแปะมาแปลงร่างเป็นไว มาดิวะมาดิวะให้มันได้อย่างนั้นเอาดิเอาเอาดิเอา มาหน่อย เว้ยคิวไปมาพร้อมอาแปะถ้ามันเป็นกล่องทองนะมันจะเปลี่ยนเป็นอาแปะแล้วกลายเป็นวายแบบนี้2ตัวเป็นก้อนทองวายไปอาแปะ400ตอนนี้อยู่ที่18,000 18,000นะ18,000มาหน่อยเคไปต่อสำหรับตัวเค ตัวเจตัวเล็ก10มาหรือเปล่าเอาอยู่ที่18,000ยังเงียบอยู่อะไรโอ้โห auto spin 30 ครั้งเหลืออยู่15แล้ววายมาแถวนอนนอนแปะนอนมาแล้วจังหวะนี้ไปโอ้โห1,600นี่ bet 400นะเว้ยตัวมันถูกเกินเนี่ยใส่รับแพงๆมาหน่อยดีเดียววาย3ตัวโอ้โหอยู่ไกลเกินไม่แน่ไม่น่าถึงนะกูว่าแล้วนั่นไงล่ะ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาหน่อยครับ ไอ้แปะ เว้ย เอาทองอะไรอ่างเปาไปชิงฉับชิงฉับโอ้โหแถวแรกเข้าก็จบแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วนะคุณผู้ชมนะมันเหมือนมันยื้อนะระหว่าง16,000 17,000 18,000อยู่อย่างนี้นะมันไม่ยอมกลับไป20,000ให้เรานะนี่แหละบางครั้งเราเล่นปุ๊บมันเหมือน AI มันพูดตรงๆ AI มันอาจจะจ่ายมาแล้วแล้วมันไม่จ่ายอีกแบบมันเฮ้ย เราจ่ายเท่านี้พอให้เขาได้กำไร นี่แหละเราอย่าไปแตะเยอะไปมากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมี AI ล็อกก็ได้เราก็ไม่แน่ใจหรอกไอ้พวกนี้ระบบหลังบ้านเขาเราไม่รู้หรอกแต่ว่า อันนี้คือเราเล่นแล้วเราถอนได้เราสบายใจเราไม่โดนโกงตรงนี้เราก็โอเคถูกปะแต่เราไม่รู้หรอกหลังบ้านเขาแบบเฮ้ยเราให้เขาได้เท่านี้พอเขาวันนี้เขาได้เยอะแล้วต้องเสียบ้างอะไรเงี้ยเราจะไปรู้ได้ไงถูกไหมผมว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะทุกเว็บแหละจริง อันนี้เราไม่ได้ปรักปรำใครเราไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นไปได้เราไม่รู้ถูกไหมล่ะ โอ้โหเหลือ15,000ว่ะอีก10ทีแล้วกันไป10ทีนี้ไม่ได้ก็พอแล้วนะ ถ้า10ทีนี้ไม่มาพอดีกว่าเนาะ กำไรเหลือ 5,000 นะดีกำไรจาก 20,000 นะโอ้ย นึกแล้วโอ้โห กูจะ so crazy นี่เป็นไงประโยควัยรุ่น มาหน่อย กู bet 400แล้วเนี่ยสิงโตโอ้คือ 12,000 กลับมา 25,000 แล้วเอาดิเอาเอาดิเอาเอาดิเอา เราปล่อย auto spin จนจบไอ้เนี้ย5อันที่เหลือเนี่ยเราปล่อยจบเลยโอ้โหสิงโตมาตัวแพงถ้ามาพร้อมแปะนอนตั้งแต่แรกก็จบแล้ว หลายหมื่น ไม่มาไงสิงโตเนี่ย ปล่อยจบ auto spin 3-4 ครั้งเนี้ยแล้วเราพอนะ
Okay.
โอเคเรากลับมาเท่าเดิมได้ก็โอเคนะกำไรเราประมาณ 20,000 นะเอาล่ะพอละเนี่ยใครเล่นเนี่ยดูผมไว้แบบกำไรเท่านี้เท่านี้พออย่าไปโลภมากได้ตังค์ก็คือโอเคคิวเลไปต่อ ไปครับผมได้เท่านี้ก็พออย่าไปโลภมากหรือเราจะต่ออีก30หมุนดีเอาไม่ใช่หยอกเล่น เนี่ย 27,000 เนี่ยเอาดูดิเอา หมุนสุดท้าย auto spin ครั้งสุดท้ายไม่ออกพอนะครับผมเรากำไรมา 20,000 บาทวันนี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับลงต๋ง Channel กันด้วยในเกมแปดดอนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม